เรือสำราญจอดเทียบท่าที่ออสเตรเลียเป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีค่ะ เรือ Pacific Explorer เป็นเรือสำราญลำแรกที่จอดเทียบท่าในนครซิดนีย์ของออสเตรเลีย ครั้งแรกในรอบ สอง ปี โดยการให้บริการในเที่ยวแรกมีนักท่องเที่ยว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน ลูกเรืออีก เก้าร้อยยี่สิบสี่ คน คอยปฏิบัติหน้าที่บนเรือ ออสเตรเลียไม่อนุญาตให้เรือสำราญจอดเทียบท่าตั้งแต่เดือนมีนาคม สอง ปีก่อน หลังจากมีผู้โดยสารของเรือสำราญ Ruby Princess เสียชีวิตประมาณ สามสิบ คนจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ข้อมูลจากสมาคมเรือสำราญนานาชาติระบุว่าก่อนที่จะเกิดการระบาด ออสเตรเลียมีเรือสำราญประมาณ สามร้อยห้าสิบ ลำ ให้บริการลูกค้ามากกว่า หกแสน คนต่อปี สร้างรายได้สูงถึง ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท หน่วยกู้ภัยยังคงเดินหน้าภารกิจค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดควาซูลู นาทาลของแอฟริกาใต้ ที่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่และดินถล่ม ล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สี่ร้อยสี่สิบสาม คน สูญหาย หกสิบสาม คน ไร้ที่อยู่อาศัยอย่างน้อย สี่หมื่น คน อาคารและสิ่งปลูกสร้างซึ่งรวมถึงโรงเรียนและหน่วยงานด้านสาธารณสุข เสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หลัง ขณะที่ระบบไฟฟ้าและน้ำประปาไม่สามารถใช้การได้ ถนนและสะพานเสียหายอย่างหนัก ทำให้หลายพื้นที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ประกาศให้พื้นที่ เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ พร้อมกับให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคขึ้นมาใหม่ และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน ผู้เข้าร่วมงานเทศกาลอีสเตอร์ในเมืองเล็กๆทางตะวันตกของเยอรมนี แข่งกันขว้างไข่ ซึ่งเป็นหนึ่งในการแข่งขันตามประเพณีท้องถิ่นที่จัดขึ้นทุกปี ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องขว้างไข่ ซึ่งตกแต่งจนมีสีสันสวยงามไปให้ไกลที่สุด เกณฑ์การตัดสินไม่ได้วัดจากระยะทางเพียงอย่างเดียว แต่ไข่ที่ถูกขว้างออกไปจะต้องไม่แตกด้วย การจัดงานนี้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ปีนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่ สามสิบสี่ มีชาวยูเครนหลายคนที่อพยพหนีสงครามเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ขณะที่นครนิวยอร์กสหรัฐมีการจัดขบวนพาเหรดกันอย่างคึกคัก เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ด้วยเช่นกัน ผู้เข้าร่วมงานต่างสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส เครื่องประดับที่โดดเด่น ซึ่งการจัดงานในปีนี้มีขนาดเล็กกว่าปีที่ผ่านๆมา เพราะว่ายังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขณะที่พาเหรดเฉลิมฉลองเนื่องในวันอีสเตอร์ เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ